สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงมาเปิดงัวให้บ่าวอุ๊ดปทุมราชครับมื้อนี้ครับอันนี้อยู่หน้าเพิ่นครับพี่น้องครับ ให้เขากล้องนำกับบ่เขาครับมื้อนี้สิมาเปิดให้เพิ่นครับ สองตัวครับแม่สาวกับแม่พึ่งสมไปครับมาเบิ่งแม่แรกกันเลยครับแม่พึ่งสมไปครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ท้ายสูงร้อยสามสิบสองครับมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ เพิ่นสมได้สิบกว่ามือครับ สิบกว่ามือนะครับเด้อทับโตมาครับ สมได้สิบกว่ามือทับโตมาครับ แดงดีครับหนังหนาครับตัวนี้ครับท้ายสูงร้อยสามสิบสองครับ หน้าตาครับ แข้งขาครับ นี่ครับหน้าตาครับจมูก บ่ฉีกบ่แหวงครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นห้าครับพี่น้องครับต่อรองได้ครับ ต่อรองได้ครับโทรหาบ่าวอุดได้เลยครับ แข้งขาประกันให้สิบห้ามือครับทกถอนครับ เพิ่นว่ามีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับ ทับไปได้ สิบกว่ามือครับ โอ้หนังหนาดีครับเพศสีดำครับ ขามน้ำเมือกยังๆอยู่ครับพี่น้องครับ หนาลึกครับตัวนี้ครับ เบิ่งหน้าตาครับ เรียบงามครับตัวนี้ครับ นมซีเต่าครับพี่น้องครับบือลึงมี่ครับ สองหมื่นหาครับต่อรองได้อีกครับ แม่เพิ่งสมไปได้สิบกว่ามือครับทับโตไว้ครับ พี่น้องเอาไปรุ่นเอาเด้อครับเด้อรุ่นเอาครับ ถ้าเพิ่นสิพานบ่ครับถ้าบ่พานก็สมไหมครับ เพศสีดำครับ เงาหางพ่วงหางดีครับ สองหมื่นหาครับต่อรองได้ครับใครสนใจครับ แดงๆสดๆครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ ว่าค่อนข้างหนังหนาอยู่ครับตัวนี้ครับ เรียบเรียบดีเมื่อครับ บรรยากาศทายอยู่ทุ่งนาเพิ่นครับ อากาศดีครับตอนเช้าครับ สองหมื่นหาครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรหาบ่าวอูดเอาเด้อครับเด้อ ต่อรองเพิ่นเอาครับ ไกลๆบ่มีปัญหาครับโทรมาได้ครับพี่น้องครับสองหมื่นหาครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับตัวนี้ครับ เพจดำดีครับ กีบเล็บขอเท่าปกติครับ เตรียมตัวดีครับ สมแล้วสิบกว่ามือครับ สองหมื่นหาครับราคาเบาๆครับต่อรองได้อีกครับ ไปเบิ้งแม่สาวหน่อยครับวันนี้ครับ แม่สาวหน่อยครับ ไว้ปีกว่าครับ ตัวนี้ท้ายสูงร้อยยี่สิบแปดครับสีแดงๆเลยครับ ตัวนี้ก็สองหมื่นหาครับพี่น้องครับ มักตัวใดครับตัวน้อยหรือตัวใหญ่ครับ ราคาเดียวกันเลยครับ ต่อรองได้อีกคือกันครับตัวนี้ครับสองหมื่นหาครับสาวหน่อยครับ สีแดงครับแดงสดๆครับแดงซ้ำๆครับ หยิบเล็บขอเท่างามครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบแปดไปหาร้อยสามสิบครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งนมให้พี่น้องก่อนครับนมสีเต้าครับ อันดำๆในเกียร์ขี่มาครับคอพันจืนครับ สีแดงดีครับ แต่ว่าแดดพอท่านออกครับพี่น้องครับ โอ้เพจดำครับเพจดำสนิทครับ สาวหน่อยสองหมื่นหาคือกันครับ สนใจโทรหาบ่าวอุ๊ดได้ครับ อยู่ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่หลังที่ว่าการอำเภอนะครับเดินหน้าเพื่อนครับใครสนใจก็โทรหาบ่าวอุ๊ดได้ครับมาชมตัวจริงได้ครับ ถ้าอยู่ใกล้ครับ กินยาเล่มยาดีครับ เล่มยาดีครับ ว่าหน้าคตครับพี่น้องครับสองหมื่นหาครับต่อรองได้นะครับเด้อ สนใจโทรหาบ่าวอุดได้ครับบ่าวอุดปทุมราชครับ อ้างดีตัวแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ บือเรื่องย่านขอขาใหญ่ครับ จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แบงครับงัวสดครับตัวนี้ครับสาวหน่อยครับ ไว้ปีกว่าครับ ไผมักตัวใดกะโทรมาเด้อครับเด้องัวสองตัวราคาเดียวกันครับ สองหมื่นหาคือกันครับต่อรองได้ครับหรือไผจะยกชุดก็ได้ครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวอุดได้ครับบ่าวอุดปทุมราชครับ เบิ่งใกล้ๆครับตัวนี้ครับ สาวหน่อยครับ อ่างดีอ่างใหญ่ครับโครงสร้างดีครับ ขาดแต่น้ำเลี้ยงครับพี่น้องครับ คุณครับรถเพิ่นจอดเทียบท่าทานะครับรอทรงครับ บ่าวอูดเพิ่นเกียร์หมูอยู่ครับพี่น้องครับให้มาเข้ากล่องกับบ่มาครับ สนใจโทรหาเพิ่นได้ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึงคงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม